สวัสดีวันหยุดค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ อากาศร้อนอบอ้าว ได้โอกาสชวนคุณยาย คุณแม่ประยวน โดยน้าน้อยค่ะ ชวนไปที่ น้ำตก อารีดอยค่ะ ที่บริเวณอาสมมักง่ายของน้องชายค่ะ อากาศดีมากเลย ก่อนที่จะไปถึงน้ำตกก็ไป
มาถึงแล้วค่ะอาสมมักง่ายวันนี้ก็พาเด็กๆไปเล่นน้ำกัน
แวะเอารถยนต์ไปจอดที่
ฮัลโหลบ๊ายบายหน่อย
อาสมมักง่ายก่อน แล้วเราก็
ตามไปดูกันเลยค่ะ
ยายก็ไปดูพืชผลที่ปลูกไว้ค่ะเป็นถั่วลิสงว่ามันเกิดหรือเปล่านะคะ
ส่วนคุณยายนั้นมาติดตามผลผลิต ปลูกถั่วลิสง เรียกตัวอะไรยาย
ไปดูผลงานมาปลูกกับน้ำ มนกับตาบัวนะคะ
ก็กินบ่
ก็มีเกิดบ้างไม่เกิดบ้างนะคะ
วางไว้ตรงนั้นก็ได้หรอวะรักรถอยู่นี่หรอ
ดูผลงาน
ย่างไปไง สุดลูกหูลูกตา
ก็รอขึ้นรถกระบะอีกคันหนึ่งเพื่อที่จะไปน้ำตกกันนะคะ
หาสามยอด เอายางมัดเอา
ก็เก็บภาพมุมสวยของ
เดี๋ยวไปตรงนี้ค่ะออกรอบๆเลย
ผาสามยอดค่ะพอเรามาถึงแล้วก็เดินค่ะ ต้องเดินลัดเลาะ
โอ้ยามฝนมาพอดีเนาะ
ผ่าน
โอ้
ที่ไร่ของคนในพื้นที่นั้นนะคะ
ซื้อน้ำตกยังก่อน
ถึงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ
ถึงแล้วค่ะ
สวยมากเลย
ไหนละคนนะลงไปแล้ว
เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลย เด็กๆมาครั้งที่สอง
ทักทายหน่อย
ส่วนแม่นั้นครั้งแรกกับคุณยาย
มีเสียงตอบรับ
ตื่นเต้นกันมากเลย อุณหภูมิความสุข อากาศร้อนๆมาเรามาถึงประมาณ
โอ้เย็นดี
4 โมงเย็นค่ะ 4 โมงเย็นเด็กๆเตรียมพร้อมที่จะเล่นแล้วค่ะ
โอเค ไหน ชอบไหม
แล้วเล่นเลยนะคะ ลงเล่นเลยก็จะมีเพื่อน
กรี๊ดดังๆ
มาร่วมเล่นอยู่ 2-3 คนค่ะ
แบบดีใจอ่ะทำเสียงดีใจอ่ะ
อากาศที่นี่ดีมากนะคะ เด็กๆชอบมากเลย ดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
เอามุมสูงบ๊ายบายมุมสูง
ไปก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ
บาย
เพราะว่า
คนสวยงาม
ก็ไม่ลึกมากนะคะ อากาศดีน้ำก็เป็นน้ำเซาะธรรมชาติค่ะ ก็ไหลจากข้างบนภูเขาค่ะ ไปตาม ริมคลองนะคะ น้าน้อยนะคะ
น้องระวังนะลูกระวัง
ก็ถอดเสื้อลุยน้ำเลยค่ะ เย็นสบาย
ยายระวังมือเด้อ
จะได้วันนี้คุณนวลประเด็นนิดหน่อย ฉันก็จะ
โอ้โหมันจะเย็นดีนะวะ
ลงเล่นน้ำตามๆกับเด็กๆเลยนะคะ โอ้โหที่สนุกสุดก็คือเด็กๆค่ะ
ตามไม่ได้ไหมนั่น
ต่อเวลาอยู่เรื่อยเลย 5 นาที 10 นาทีก็ขอต่อเวลา ส่วนแม่กับยายก็นั่งให้กำลังใจ วันนี้เล่นปากก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ <laughs> เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เป็นสีม่วงธรรมชาตินะคะ เล่นน้ำนะ แล้วเราก็เก็บภาพสวยๆมุมต่างๆค่ะเล่นน้ำกัน
ส่งขี้ส่งขี้
เล่นน้ำก็ประมาณสัก 40 นาทีค่ะ อากาศเย็น
กางแขนออก
นะเล่นมากกว่านี้ก็อาจจะทำให้
กางแขนออกเลยระวังลื่น
ไม่สบายได้นะคะ ก็
ตรงนี้ได้เลยลูก
มาพาควรนะคะ
โอ้ย
แล้วก็
กางแขนออก
หยุด ขึ้น
กางแขน
จาก
เย่หน่อย
การเล่นน้ำนะคะ โอกาสหน้าเราค่อยมาเล่นกันใหม่
โอเค
เนาะ
โอเค
หลังจากนั้นค่ะเราก็ไปต่อที่
ไปสั่ง ไปดูกับยายก่อน
เจ้าป่าคาเฟ่ใช่ไหมลูกเจ้าป่าคาเฟ่เราก็ไปชมความสวยงามบรรยากาศ
เอาวิวสวยก่อนเอายืนคู่กับยายลูก ที่นี่เจ้าป่า
มีพืชผลเกษตรมีจุด
ไปเลย
ชมวิวถ่ายรูปนะคะก็ไป ดูความสวยงามบรรยากาศ
โอเค
นะคะน่าพักผ่อนน่าไปกางเต็นท์ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบสไตล์ชิลๆคาเฟ่ค่ะ ก็สวยงามค่ะ ฮิวใจมากนะคะเด็กๆก็ชอบแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ
ไปกันเลย
หลังจากนั้นเราก็ ไป กินน้ำปั่นตามใจของแต่ละคนเลยของแม่จะเป็นชาเขียวน้ำผึ้งมะนาว
ชาเขียวค่ะ
นมชมพู อะไรอีกชาไทยเหรอ ชาไทย นมเย็นนะคะแล้วแต่ชอบมีเฟรนช์ฟรายแล้วก็อะไรลูก
ยายเข้าห้องน้ำไหม
เฟรนช์ฟรายไก่ป๊อปเหรอ เมนูมินิมอลนะคะสำหรับ
มีอะไรบ้างเฟรนช์ฟราย ตอนนี้สั่งน้ำอะไรนี่
เด็กๆแล้วก็คุณยายนะคะ
ชาไทยนมชมพูคนนี้ล่ะ
โอ้กินกันอย่างอร่อยอร่อยเพราะว่าเล่นน้ำกันมาเหนื่อยนะคะก็เล็กๆน้อยๆความสุขเล็กๆน้อยๆวันนี้นะคะ
นมชมพูของคุณยายอ่ะ ชาอะไร ชามะนาว สีชามันเป็นอย่างนี้ไง อันนี้อะไรเนี่ยของน้าน้อยนี่
ขอบคุณน้าน้อยที่ พามารถคันใหญ่
<laughs> น้ำขี้สี
นะคะมารถกระบะนะคะเพราะว่า ต้อง
อันนี้ยิ่งเขียวอื้อเลยแม่
เส้นทางก็
ชาเขียวชาเขียวน้ำผึ้ง
ต้อง ใช้รถที่ล้อใหญ่พอสมควร
อันนี้น้ำใบยะนาง <laughs> สมุนไพร